สวัสดีครับพบกับผมนะครับลุงชัยที่สวนพริกเช่นเคยนะครับผมนะครับ พริกที่ปลูกใหม่ก็เริ่มนะครับมีตาดอก ครับเห็นไหมครับกำลังติดดอกเลยนะครับ กำลังติดดอกช่วงนี้นะครับ ปุ๋ยที่เราควรจะใส่ก็จะเป็น เอ็น พี เค นะครับ พวกแปดยี่สี่ยี่สี่นะครับหรือปุ๋ยที่มีตัวกลางสูง นะครับ เพื่อกระตุ้นการออกดอกแตกตาดอก บำรุงดอก บำรุงขั้วดอกนะครับ ผสมเกสรนะครับโดยเฉพาะ ตัวที่ควรจะใส่ร่วมด้วยก็จะเป็นไอ ตัว สิบห้าศูนย์ศูนย์นะครับหรือว่าแคลเซียมไนเตรตนะครับผม นะครับก็ควรจะใส่ นะครับ ในช่วงติดดอกเริ่มติดดอกนะครับ นะครับ แต่ว่านะครับ การใส่ปุ๋ยแคลเซียมนะครับไนเตรตหรือ สิบห้าศูนย์ศูนย์ นะครับกับการใส่ปุ๋ย เอ็น พี เค นะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรเสมอหรือสูตรแปดยี่สี่ยี่สี่ก็ตามนะครับ พูดง่ายๆก็คือปุ๋ยที่มีตัวกลางตัวฟอสฟอรัสร่วมด้วยนะครับผม ครับการใส่มันต้องมีเทคนิคนะครับไม่ว่าเราจะไม่ใช่เราจะใส่ ไปพร้อมกันนะครับ เราต้องใส่ให้ห่างกันนะครับห่างกันอย่างเช่น วันนี้เราใส่แปดยี่สี่ยี่สี่แล้วครับ นะครับ เราต้องเว้นระยะห่างนะครับ การใส่ นะครับ สักเจ็ดวันนะครับ เราถึงจะมาใส่แคลเซียมนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ปุ๋ยแคลเซียมไนเตรตนะครับ วันนี้ผมไม่ ผสมให้ดูนะครับ ปกติการใช้แคลเซียมนะครับ ก็ควรจะใช้เป็นการผสมน้ำละลายน้ำให้นะครับ นะครับเนี่ยแคลเซียมเราถ้าซื้อมาเยอะๆนะครับใช้ กว่าจะหมดมันจะเป็น <coughs> ก้อนแบบนี้นะครับ นะครับ มันจะเป็นก้อนแบบนี้เลยนะครับมันจะจับตัวกันแข็งปกติมันก็จะเป็นเม็ดๆเหมือนปุ๋ยยูเรีย นะครับพอเราเก็บไว้นานๆมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับควรจะเก็บไว้ในถัง มีฝาปิดอย่างดีนะครับไม่ให้มีอากาศไม่ให้มีน้ำเข้านะครับแต่ว่า เก็บไว้นานๆมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันจะเป็นก้อนนะครับเราต้องเป็นละลายน้ำให้นะครับเราจะไปใส่ใส่เป็นเม็ดไม่ได้นะครับ นะครับเพราะมันไม่เป็นเม็ดเลยนะครับ นะครับ ต้องเอาไปละลายน้ำให้นะครับไปไปกับระบบน้ำหยดนะครับ หนึ่งเดือนใช้หนึ่งครั้ง หนึ่งเดือนต่อครั้งนะครับใช้ได้ทุกช่วง นะครับ ผสมน้ำฉีดพ่นก็ซ้ำ สามช้อนแกงนะครับหรือว่าสามสิบกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตร นะครับ ฉีดพ่นทางใบนะครับ ทุกๆสิบวันต่อครั้งนะครับก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นปุ๋ยแปดยี่สี่ยี่สี่นะครับ นะครับ แปดยี่สี่ยี่สี่อันนี้ ก็ใช้เฉพาะนี่แหละช่วงที่มีดอกนะครับช่วงช่วงติดดอกนะครับ แต่ถ้าติดผลไปแล้วเราก็จะเปลี่ยนไปใช้ตัวที่เป็นตัวท้ายสูงนะครับ นะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายนะครับเรื่องของการใช้นี่แหละแปดยี่สี่ยี่สี่กับ เจ้าตัว สิบห้าศูนย์ศูนย์ แคลเซียมไนเตรตนะครับ คือถ้าใช้ตัวนี้ก่อนนะครับถ้าใช้ตัวนี้ก่อน ต้องทิ้งระยะห่าง ไป เลยเจ็ดวันไปเลยนะครับถึงมาให้ตัวแคลเซียมนะครับ ตัวแคลเซียมไนเตรตสิบห้าศูนย์ศูนย์ แต่ถ้าให้ตัวแคลเซียมไนเตรตสิบห้าศูนย์ศูนย์ก่อนนะครับ ก็ต้องทิ้งระยะห่างไปสักเจ็ดวันนะครับ ถึงมาใช้ตัวแปดยี่สี่ยี่สี่ นะครับเพราะถ้าใช้ พร้อมกันนะครับหรือว่าหรือว่าห่างกันแค่ สามสี่ วันนะครับมันจะบล็อกกัน นะครับผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับเวลาผสมปุ๋ยให้หรือหว่านปุ๋ยให้ ไม่ควรนำมาผสมกันเลยนะครับตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการให้แบบผสมน้ำละลายในน้ำก่อนให้หรือว่าการให้เป็นแบบเม็ดก็ตามไม่ควรให้ร่วมกัน นะครับ ต้องทิ้งระยะห่างห่างกันสักเจ็ดวันนะครับจริงๆต้องใช้ตัวนี้ก่อนเลย แปดยี่สี่ยี่สี่นะครับ ไปสักเจ็ดวันก่อน ถึงมาให้ตัว สิบห้าศูนย์ศูนย์ นะครับผมว่าจะทำละลายน้ำให้ดูนะครับแต่วันนี้มัน มืดครึ้มเหมือนฝนจะตกแล้วนะครับผมคิดว่าคงไม่ทันก็เลย อขออธิบายนะครับ ประกอบภาพไปเลยก็แล้วกันนะครับ นะครับ ถ้าไปให้พร้อมกันแล้วมันจะบล็อกกันไม่ใช่อะไรหรอกนะครับมันจะบล็อกกันมันจะ เรียกว่าดูดซึมได้ช้านะครับพริก พริกจะดูดซึมได้ช้านะครับ มันจะบล็อกกันมันมันจะไม่ยอม อ่า ช่วยให้พริกได้รับประโยชน์อย่างรวดเร็ว นะครับ นะครับ จริงๆการให้ปุ๋ยนะครับถ้าฝนไม่ตกนะครับก็ ต้องละลายน้ำให้เลยนะครับ ละลายน้ำให้เลยนะครับ แต่ถ้าหลังฝนตกไปแล้วนะครับก็ ถ้าหลังฝนตกไปแล้วสักวันสองวันนะครับก็สามารถให้เป็นเม็ดเลยนะครับ ให้เป็นเม็ดให้เป็นจุดสองข้างนะครับ โรยสองข้างต้นนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นพริกที่เริ่มออกดอกใหม่ นะครับเริ่มออกดอกใหม่ก็ ห่างจากโคนต้นสักครึ่งฝ่ามือนะครับ แต่ถ้าเป็นพริกที่ โตแล้วนะครับพริกที่โตแล้วออกดอกติดผลแล้วนะครับก็ ห่างห่างจากโคนต้นสักหนึ่งฝ่ามือไปเลยนะครับเพราะว่ารากพริกมันไปไกลแล้วนะครับมันหากินไปไกลแล้ว เกินเกินหนึ่งฝ่ามือไปแล้วนะครับ สามารถที่จะให้ไปไกลๆได้นะครับ นะครับ ใส่เป็นจุดนะครับต้นละไม่เกินสองจุด นะครับสองจุดสามจุดก็ได้แล้วแต่ใครขยัน นะครับ แต่สองจุดนั่นแหละพอดีนะครับ นะครับ ส่วนต้นพริกเล็กๆแบบนี้ก็ ใส่ โรยเป็นเม็ดก็ เนี่ยแหละนะครับ ไม่เกินหนึ่งช้อนแกง นะครับใส่สองข้างต้นนะครับหนึ่งช้อนแกงก็แบ่งใส่สองข้างต้นนะครับถ้าใส่เป็นน้ำ ปุ๋ยน้ำเนี่ยนะครับการละลายปุ๋ยในน้ำ แล้วก็การ การให้ปุ๋ยนะครับก็ต้อง ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าผมได้นะครับผมทำไว้เยอะอยู่นะครับผม นะครับย้อนย้อนกลับไปดูได้นะครับผมทำไว้เยอะอยู่การให้ปุ๋ยแคลเซียม ที่เป็นการละลายน้ำ ให้ทางดินนะครับ แล้วก็การละลายน้ำให้ทางใบผมก็ทำไว้อยู่นะครับ นะครับการให้ปุ๋ยแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนะครับโดยการละลายน้ำให้ ให้แบบไหนยังไงนะครับผมอธิบายไว้ แล้วก็ทำให้ดูด้วยนะครับผสมให้ดูด้วยใส่ให้ดูด้วยนะครับหลายคลิปนะครับเป็นคลิปเก่าๆนะครับก็เลื่อน เลื่อนไปดูได้นะครับแต่ถ้าท่านได้ขี้เกียจก็ต้องรอในคลิปถัดๆไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาผสมผสม อ่าแล้วก็ใช้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกทีหนึ่งนะครับก็ต้องรอ นะครับรอคลิปหน้านะครับผมนะครับ ส่วนวันนี้นะครับฝนจะตก นะครับมืดครึ้มนะครับ ผมคงไม่มีเวลามา ทำให้ดูนะครับวันนี้นะครับก็ต้องขออภัยนะครับ ต้องขออภัยทุกท่าน สมาชิกเอาไว้ด้วยนะครับผม นะครับเอาละครับถ้าคลิปนี้นะครับถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ลุงชัยไลฟ์บ้านนา Channel นะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ